กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันด้วยครับผม กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับ ก็วันนี้นะฮะได้ยินเป็นไงเสียงแล้วม่วนจริงๆเลยคือยังไม่ได้ฟังนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเอานี่ฮะฟังกันก่อนเนาะ มาแล้วจ้ามาแล้ว สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะคนบ้าหวยรวยแน่นอนจ้า วันนี้จะมาวิเคราะห์ฮานอยให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันเลยนะจ๊ะ นี่ฮะดูนะโอ้โห ดูนะอันนี้คือ ภรรยาตัดให้ครับภรรยาตัดให้ <laughs> นะฮะก็ท่านใดเป็นกำลังใจให้ผม อยากให้ผมมาพูดบ่อยๆนะฮะ คอมเมนต์กันเยอะๆกดไลค์กันเยอะๆกดแชร์กันเยอะๆโอนตังกันเยอะๆ เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ ช่องเราแบ่งปันฟรีเสมอนะฮะท่านผู้ชม หรือใครสนใจจะเข้าห้องวีก็ได้ <laughs> นะฮะเจอกันวันพฤหัสบดีนี้แล้วเนาะ กับการคำนวณนะฮะฮานอย ไม่ว่าจะเป็นชุดวินนะฮะ หรือว่าชุดปกติ ลาวสตาร์ ลาวจำปามีไหมเห็น เปลี่ยนแปลงบ้างฮะ ก็คุณเอ๋นะติดภารกิจเนาะ แล้วก็ใช้เรามาพูด <laughs> บางท่านบอกว่าผมอ้วนขึ้น ถูกต้องเลยฮะอ้วนขึ้นจริงๆเลย <laughs> กินอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าขอเวลา2 เดือน ลำบึกแน่นอน ใครโยกตามกันมั่ง ปวดหัวเลย <laughs> โอ้โห มาพร้อมยังพร้อมยัง เตรียมปากกาสมุดมาจดกันด้วยนะฮะ ท่านใดแคปไม่เป็นจดตามไปเลยจ้า สวัสดีป้าป้าลุงลุงนะนะพี่ๆทุกท่านด้วยฮะ เจอกับผมไหมฮะสนุกสนานปาร์ตี้แน่นอนครับ ไม่เคร่งเครียดนะฮะ หรือว่าเครียดเข้าไปใหญ่ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตจัดเรียงเอกสารกันก่อนเลยเนาะ มาแล้วมาแล้วจ้า เริ่มต้นที่ ลาวจำปาสักกันก่อนเลยนะ ลาวจำปาสักวันที่27นะครับพฤษภาคม2564เด่น3รอง4 35 36 37 42 45 46จ้า ปิดท้ายด้วย3043นะจ๊ะ735 230 937จ้า เข้าหรือเปล่าไปดูผลกันเอาเองนะฮะ <laughs> มาต่อกันเลยมาต่อกันเลยฮะ เป็นอะไรดีเอ่ย เป็นลาวสตาร์นะฮะท่านผู้ชม ลาวสตาร์นะครับเด่น4รอง3 4 3 4 6 4 5จ้า32 38 39นะครับ ปิดท้ายด้วย42 37จ้า7 4 3 9 4 6 2 3 8 <laughs> มาเลยมาอะไรกันต่อดีฮะ ฮานอยพิเศษกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ฮานอยพิเศษนะครับเด่น3รอง4เน้น32 36 37 45 49 46 39 43จ้า <laughs> มาครับมาเป็นฮานอยเมื่อวานได้ข่าวว่าเด้งนะ มาเลยจ้ามาเลยจ้า ฮานอยวันที่27นะฮะพฤษภา2564เด่น5รอง6เน้น54 50 51 65 64 68กัน57 67จ้า3ตัวนะจ๊ะ159 650 957จ้า นะครับก็ผ่านกันไปแล้วเนาะ <laughs> เหลือชุดสุดท้ายจากชุดสุดท้าย ชุดสุดท้ายคือเป็นฮานอย VIP ฮะ ฮานอย VIP นะครับวันที่27จ้าเด่น7รอง8นะฮะ76 72 73จ้า87 89 82นะครับ ปิดท้ายด้วย70 84เลยนะจ๊ะ3ตัวครับ576 872 973จ้า การคำนวณวันนี้จบลงไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า <laughs> บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน